สวัสดีครับ ผม PrePlay นะครับ วันนี้นะครับ PrePlay จะมาใช้งานนะครับในแอปต่างๆนะครับของเจ้า iPad Air ห้า นะครับผม ผมทำการทดสอบให้ดูว่าใช้งานในแอป Facebook หรือว่าใช้งานแอป Shopee หรือว่า TikTok หรือว่า YouTube นะครับ มันจะลื่นไหลขนาดไหนครับ กับ ซี พี ยู นะครับ เอ็ม วัน นะครับ แล้วก็ขนาดหน้าจอนะครับ สิบจุดเก้า นิ้วนะครับ ไม่แตกต่างกับเจ้า Air สี่ เท่าไหร่ครับ แตกต่างกันจะมีแค่ ซี พี ยู แล้วก็ตัวนะครับกล้องหน้าที่เป็นเลนส์ Ultra Wide นะครับผมที่จะแตกต่างกับ Air สี่ นะครับ นี่ ผมทำการทดสอบให้ดูครับ โดยการเข้ากล้องนะครับ นี่กล้องครับผมก็จะเป็นแบบว่าข้างหลังนะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดกล้องก่อนนี่ อันนี้เลนส์นะครับผม ข้างหลังเป็นเลนส์ normal ธรรมดานะครับ สิบสอง ล้าน ผมว่าถ่ายแล้วชัดดีมากเลยครับ อันนี้กล้องนะครับผมแอปกล้อง ถือว่า กล้องถือว่าโอเคครับ กล้องหลังถือว่าใช้งานได้อย่างโอเคมากเลยครับ นี่ สิบสอง ล้าน ส่วนกล้องหน้านะครับ กล้องหน้าก็เป็นเลนส์ Ultra Wide นะครับผม นี่ สามารถมองเห็นนะครับผม มุมกว้างได้เลยครับ กล้องหน้า เห็นไหมครับว่าเป็นเลนส์ Ultra Wide นะครับ กล้องหน้าคือโอเคมากครับในการถ่ายนะครับ แล้วก็สามารถถ่ายวิดีโอนะครับเป็นเลนส์ Ultra Wide ด้วยนะครับผมในการใช้งาน ในส่วนการบันทึกวิดีโอนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปเลยว่าบันทึกวิดีโอได้ขนาดเท่าไหร่นะครับ นี่วิธีการดูนะครับ ตั้งค่ากล้องก็ไปดูนะครับ กล้องหน้านะครับผม เดี๋ยวเอากล้องหลังก่อน เอากล้องหน้าก่อน นี่นะครับผม กล้องก็บันทึกสูงสุดได้ สี่ เค หกสิบ เฟรมนะครับผม โอ้คือโอเคมากครับกับ ซี พี ยู M วัน นะครับผมในการใช้งานคือสุดๆครับ สี่ เค หกสิบ เฟรม นี่ ก็สามารถใช้ สี่ เค หกสิบ เฟรมเลยนะครับผมกับถ่ายวิดีโอนะครับ นี่ครับ ก็คือกล้องหน้ารองรับสูงสุดแค่ Full High Def นะครับ หกสิบ เฟรม แต่กล้องหลังรองรับเป็น สี่ เค เลยนะครับผม หกสิบ เฟรม นี่ครับ นี่ กล้องหน้า หนึ่งพันแปดสิบ พี กล้องหลัง สี่ เค นะครับ หกสิบ เฟรมนะครับ ทั้งคู่ แต่กล้องหน้า สี่ เค ไม่ได้นะครับ ผมว่าถ้ากล้องหน้า สี่ เค นี่คือแจ่มมากเลยครับผม นี่ ในการใช้งาน FaceTime นะครับผม ดูนะครับ นี่ อันนี้ FaceTime นะครับ ก็จะมีพวกแบบว่า นี่ครับ มี Center Stage นะครับผม นี่ ปึ๊บ เลื่อนมา เห็นไหมครับว่ามันจะติดตามนะครับผมหน้าจอของเราเลย ตัวหน้าเราครับผม มันจะเหมือนเราโยกไปไหนครับ มันก็จะตามเราครับผม นั่นแหละเขาเรียกว่า Center Stage ครับผม กับเจ้าตัวกล้องหน้านะครับผม iPad เหมือนกับ iPad Pro เหมือนกับ iPad mini เลยครับผม ไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ แต่ผมว่ามันแจ่มมากนะครับ กับเลนส์ Ultra Wide ที่ให้เราครับ นี่ อันนี้เสียงนะครับ เสียงเพื่อนๆหลายคนว่า เอ้ย เสียงมันจะบันทึกดีไหม เดี๋ยวผมทดสอบเสียงให้ดูแล้วกันครับ สวัสดีครับ ผม PrePlay นะครับ วันนี้ผมมาทดสอบนะครับในการใช้งาน iPad Air ห้า ครับ ดูนะครับ
สวัสดีครับผม PrePlay นะครับ วันนี้ผมมาทดสอบ
เสียงคือไมโครโฟนคือดีมากครับในการใช้งานถือว่าโอเคมากครับ ผมรู้สึกว่าไมโครโฟนก็ถือว่าโอ้โอเคนะ เสียงดีฟังชัดครับ เอาไว้ตัดต่อเสียงลงในพวก LumaFusion หรือว่า iMovie ผมว่าก็โอเคนะครับ นี่เดี๋ยวนี้กล้องครับ เดี๋ยวผมบันทึกวิดีโอให้ดูกัน เดี๋ยวจะว่า เอ้ยลืมบันทึกวิดีโอหรือเปล่า อันนี้ สี่เค นะครับผม ถ้าถ่ายที่แสงน้อยก็อาจจะมีแบบ noise เยอะมากนะครับผม noise เยอะจริงๆครับ นี่ นี่นะครับกล้องครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ ก็ถือว่ากล้องแท็บเล็ตครับถ่ายได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ในส่วนกล้องหน้านะครับผม ก็ประมาณนี้เลย อืม สวัสดีครับ อันนี้กล้องปกตินะครับ อันนี้เลนส์วาย สวัสดีครับผม สวัสดีครับ นี่เห็นไหมครับว่าเลนส์วายก็จะโอเคมากนะครับผมในการใช้งาน ผมว่าสีสันหน้าจอถือว่าสวยงามนะในการใช้เลนส์วายหรือว่าสีสันในการ touch นะครับ ความรู้สึก feeling ในการ touch ผมว่ามันโอเคมากนะครับ รู้สึกว่ามันจะลื่นกว่า iPad Air สี่ นะครับ อันนี้ความรู้สึกนะ ถึงแม้หน้าจอเป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์เหมือนกัน ความรู้สึกผมว่ามันลื่นจริงๆครับในการใช้งาน เข้าแอป Store นะครับผมก็ถือว่าไหลลื่นดีนะ นี่เห็นไหม ไหลลื่นดีครับ ลื่นมากครับผม แล้วก็เวลานะครับผมแผนที่ก็ถือว่าโอเคครับในการใช้งาน เพราะว่ามันรวดเร็วทันใจเราดีครับ แผนที่ แล้วก็ตัวนะครับผมตัวแอป Shopee นี่ไม่เต็มจอนะครับ แล้วก็แอปของตัว ไอ จี นะครับ เดี๋ยวผมเข้า ไอ จี ก่อน ไอ จี ก็คือเดี๋ยวผมจะทำการนะครับผม ล็อกอินเข้าสักครู่นะ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ ไอ จี ผม คือสามารถนะครับผมถ่าย story ได้เลยนะครับผม อันนี้กล้องหน้าเวลาถ่าย story นะครับ แล้วก็ย้อนรับ นี่ นี่ครับ เดี๋ยวผมขอสลับกล้องนะครับผม ก็คล้ายๆกับ iPhone นะครับผมในการถ่าย story เห็นไหมครับว่าสีสันสวยงามมากครับ เวลาถ่าย story ก็คือว่าโอเคครับในการใช้งานผมว่าตัวถ่าย story ก็คือนี่ เห็นไหมครับว่าถ่ายได้ดีนะครับผมถ่าย story นะครับ นี่ ผมจะรีวิวแบบยาวก็ขออภัยด้วยนะครับผม เพราะว่าทดสอบเครื่องให้ดูด้วยนะครับ นี่ นี่นะครับ อันนี้คือรีวิวให้ดูเลยนะครับผม ว่ากล้องหน้ามันสามารถถ่าย story ได้ สวัสดีครับผม PrePlay นะครับ
สวัสดีครับผม PrePlay นะครับ
เห็นไหมครับว่า
สวัสดีครับผม PrePlay นะครับ
สามารถถ่ายแต่มันก็ไม่
สวัสดีครับผม PrePlay
ไม่เต็มจอนะครับผมในการใช้งานเท่าไหร่นะ นี่ครับถือว่าโอเคครับ ถ่าย ไอ จี Story ถือว่าโอเคนะครับผม แอป TikTok นี่เต็มหน้าจอดีนะครับผมไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นนะครับ นี่แอป TikTok ถือว่าเล่นแล้วโอเคครับ Facebook ก็คือไหลลื่นตามฉบับของ iPad อยู่แล้วครับ ไม่มีอะไรมากมายครับ นี่ นี่ครับไหลลื่นดีครับผม เห็นไหมครับว่าไหลลื่น นี่ปึ๊บ โอเคครับ ความไหลลื่น และการเข้าเบราว์เซอร์ต่างๆ ก็ถือว่าโอเคนะครับผมในการใช้งาน ถือว่าลื่นไหลครับ ไม่มีปัญหาครับผม ไม่ว่าจะเป็น Google Chrome หรือว่า Safari ก็ถือว่าโอเคครับ ในการแจ้งเตือนนะครับ แอปพลิเคชันต่างๆครับ พวก ไลน์ หรือว่าพวก Twitter หรือว่าตัว Messenger ครับ ก็ถือว่าการแจ้งเตือนคือโอเคมากครับ ลื่นไหลทันใจแน่นอนครับ ในการดู YouTube ก็ถือว่าผมว่ามันโอเคนะ ดู YouTube นะครับ ผมก็ได้ทำการดูมาก่อนหน้านี้แล้ว ดูหนังฟังเพลงใน YouTube ก็ถือว่าโอเคนะครับผม สีสันหน้าจอคือสวยงามครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดูสีสันหน้าจอ เห็นไหมครับ สีสันหน้าจอสวยงามครับ รองรับเป็น สี่ เค หกสิบ เฟรม แล้วก็รองรับเป็น เอช ดี อาร์ ด้วยนะครับ นี่รองรับสีสันหน้าจอคือสวยงามแน่นอนครับ นี่ครับ ตัว contrast นะครับในการดูผมว่าโอเคมากครับ สีสันหรือว่าภาพนะครับสดใสดีครับ ไม่ต่างกับ iPad Pro สิบเอ็ด นิ้วเท่าไหร่ครับ แต่ สิบเอ็ด Pro นะครับ ตัว สิบเอ็ด Pro สิบเอ็ด นิ้วนะครับ มันจะแบบว่าหน้าจอของมันจะเป็น refresh rate ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ครับ ทำให้รีด ซี พี ยู ของ เอ็ม วัน ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพครับ เพราะว่า เอ็ม วัน ตัวนี้ตัดต่อดีมากครับ มาดูนะครับ ตัดต่อในแอป LumaFusion จะดีไหม ก่อนนี้ครับผมทำการตัดต่อแล้วแหละ แต่ผมล้างเครื่องใหม่อีกครั้งหนึ่งเฉยๆ นี่ครับ เรามา new ใหม่ แล้วก็มาตัววิดีโอครับ นี่ วิดีโอที่เราทำมาแล้วก็มาตัดดูครับ เห็นไหมครับ ว่ามันไหลเลื่อนดีนะครับผมในการตัดถือว่าไม่ได้ขี้เหร่เลยครับผมตัดดีมากครับในการใช้งานนะครับ แล้วก็สามารถนะครับ ถ้าเราตัดวิดีโอเราสามารถดึงวิดีโอนะครับผมจากตัว External Hard Disk ของเราได้นะครับ นี่ ผมให้ดูนะครับ External Hard Disk ของผมนะครับ ที่ผมใช้ประจำนะครับ มันสามารถต่อไปได้นะครับ นี่ ต่อไปก็แบบอ่านเขียนข้อมูลได้เลยครับ เพราะว่ามันเป็น Type C อยู่แล้วครับ นี่ครับ เรียบร้อย เข้าไปที่แอปไฟล์ครับ ก็จะเห็นตัวของเรานะครับผมออกมา ฮาร์ดดิสก์ของเรานี่ครับ ปึ๊บ OneDrive ก็มี นี่ครับ จริงๆมันต้องเสียบแน่นๆนิดนึงครับ เดี๋ยวผมขอเสียบครั้งนึง เมื่อกี้มาแล้วครับผม เดี๋ยวผมขอ นี่รอสักครู่ครับ เดี๋ยวมันก็มาครับผม ผมจะเคลียร์สักแป๊บหนึ่งนี่ครับ มันก็ มันจะเด้งขึ้นเลยครับ ปกตินะครับ ผมเสียบเมื่อกี้แล้วมันจะเด้งขึ้น เมื่อกี้ที่เห็นอะไรครับผม แต่ผมเห็นไหมครับ มันเด้งขึ้น พอผมถอดออกแล้วมัน มันขึ้นครับผม นี่ อาจจะมี delay delay บ้างครับผม เพราะว่าตัวซอฟต์แวร์ยังไม่ได้แบบว่าเสถียรขนาดนั้นครับ ต้องรออัปเดตอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับตัวเวอร์ชันที่มาแก้ปัญหา ผมว่ายังมีบั๊กอยู่ครับผมในการใช้งานนะ เห็นไหมครับว่าผมเสียบพอถอดออกแล้วมันจะขึ้นครับ นี่ครับผมขึ้นแล้วตัวฮาร์ดดิสก์ผมก็งงเหมือนกันนะครับผมอาจจะ restart เครื่องนะครับ หรือว่าปิดเปิดเครื่องใหม่นะครับ ต่อมานะครับในการใช้งานนะแอป Office สามหกห้า นะครับ ที่เพื่อนๆหลายคนถามเข้ามา มันไม่ได้เต็มร้อยนะครับ เหมือนกับ พี ซี นะครับผมพวก Office สามหกห้า พวก Microsoft Word PowerPoint หรือว่าตัว Excel นะครับ ก็คำนวณได้ มันก็ดึงข้อมูลนะครับผมจากตัวนะ จากตัวคอมพิวเตอร์ของเราแหละมาขึ้นในหน้าจอได้นะครับ แต่มันในการทำงานมันจะแทรกหรือว่าในการทำนะครับผมจะไม่เต็มร้อยเท่าตัวของตัว พี ซี นะครับ หรือว่า Mac โอ เอส นะครับ นี่อันนี้คือสามารถดูข้อมูลเราได้ครับ ผมสามารถจับไปพิมพ์มาลงฟอนต์เพิ่มได้ก็สามารถทำได้นะครับ PowerPoint ก็มี Excel ก็ทำได้นะครับผม ในการใช้งาน Google Meet หรือว่า Zoom ก็ถือว่าโอเคครับ ในการใช้งานนะครับ แล้วผมก็เล่นเกม Genshin Impact ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเล่นเกมได้อย่างไหลลื่นครับ ตัวเครื่องครับมันจะร้อนตรงประมาณปรับสุดครับ แนะนำปรับกลางๆครับ โอเคมากครับในการใช้งานแต่ ซี พี ยู เอ็ม วัน ปรับสูงสุดได้สบายมากครับผม ในการนะครับผมฟังเพลงผมฟังผ่าน Spotify ฟังผ่าน YouTube ก็ถือว่าเสียงไพเราะดีครับ ถึงแม้ลำโพงจะเป็นลำโพงคู่นะครับ ไม่ใช่ สี่ ตัวเหมือนกับ Air เหมือนกับไอ iPad Pro นะครับผม มันเป็นลำโพงคู่นะ มันทำตัวคู่หลอกหนึ่งคู่นะครับผม นี่เลย ถือว่าโอเคนะครับผม ใช้งาน Netflix เนี่ยผมว่ามันโอเคอยู่นะครับ เล่นไหลลื่นดีนะ ผมดูหนังจริงนะครับใน Netflix ถือว่าสีสันหน้าจอแล้วก็รองรับ content นะครับผม แล้วก็คอนเทนต์ต่างๆครับ คือดีมากครับในการใช้งานนะ นี่ นี่ครับ ก็จะมีแอปประมาณนี้แหละที่ผมใช้งานจริงๆจัง แล้วก็ตัว Good Note ที่ผมใช้ในการจดบันทึกในการเขียนก็ถือว่าโอเคครับผม แล้วก็ตัว Canva ไหลลื่นครับ ไม่มีปัญหาใดๆในการใช้งานนะครับ ตัว Canva แล้วก็ผมนะครับผม Procreate ก็วาดรูปได้ปกตินะครับ เน็ตอินเทอร์เน็ตนะครับ ตอนนี้ผมเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ห้าจี นะครับ ความเร็ว หนึ่งพันทับห้าร้อย นะครับ มาดูว่า speed มันจะประมาณไหนครับ โห คือ speed คือแรงมากครับผมของเจ้าตัว Air ห้า ครับ โห แรงจริงครับผม นี่ครับผมใช้ สาม บี บี นะครับ อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์กับยี่ห้อนี้นะครับผม แต่ผมทดสอบให้ดูเฉยๆว่า ปกติมันจะ ห้าร้อยทับห้าร้อย นะครับ ผมเช็คใน iPhone ครับ ก็เกือบๆเท่ากัน โอ้ speed คือดีมากครับ ในการรับอินเทอร์เน็ตผมว่ารุ่นเนี้ยครับ รับอินเทอร์เน็ตคือดีมากครับในการใช้งานครับ ต่อมาครับผมใช้งานต่างๆ ผมก็ว่ามันโอเคนะในการใช้งานแต่ไม่ว่าจะเป็นแอปกล้องหรือว่าแอปต่างๆครับในการใช้งานข้อดีของมันผมว่าทุกอย่างมัน perfect หมดครับทุกอย่างมันดีหมดเช่นกล้องหน้ากล้องหลังในการดูหนังฟังเพลงในการเล่นเกม ตัวนี้ผมว่าจบครบแน่นอนไม่ว่าจะเป็นการต่อ เอส เอส ดี External ครับก็สามารถต่อได้ มันคือโอเคมากครับในการใช้งานของผม ผมชอบจริงๆครับ ผมเอาตรงๆผมชอบมากกับเจ้า Air ห้า ตัวนี้นะครับผมก็คือราคาประหยัดราคาต้นคือ สองหมื่นเก้าร้อย บาท ถือว่าโอเคครับในการใช้งานไม่ว่าจะเป็นการแต่งรูป หรือว่าตัดต่อวิดีโอ หรือว่าทำงาน หรือว่าเรียนออนไลน์สอนออนไลน์ หรือว่าทำงานในทุกอย่างต่างๆครับผมว่ามันโอเคมากไม่มันไม่ได้หนักมากจนเกินไปนะครับ อันนี้ผมใส่เคสของ Nigin นะครับ นี่ นี่ครับสีฟ้านะครับผม แต่ข้อเสียที่ผมเจอนะครับหนึ่งก็คือแบตเตอรี่ครับผมมันไม่ได้อึดเท่าที่ควรเหมือน Air สี่นะครับเพราะว่า ซี พี ยู มันแรงครับผมดังนั้นแบตเตอรี่ก็ถือว่าทั้งวันถือว่าได้ครับแต่มันอาจจะไม่ได้อึดเหมือน Air สี่ ถ้าบางคนเปลี่ยนจาก Air สี่ มา Air ห้า เอ้ยก็จะรู้ว่าแบตเตอรี่มันรู้สึกมันมันหมดไวหรือเปล่าแต่จริงๆมันเป็นแบบนี้นะครับผมเคยใช้ตัว Pro เอ็ม วัน มาแบตเตอรี่ก็มันไม่ได้ มันก็อึดของมันอยู่ของ iPad อยู่แต่มันจะไม่ได้อึดเท่าที่ควรเหมือน iPad รุ่นอื่นๆที่มันแบบ ซี พี ยู ของตระกูล A ครับ M คือกินแบตแน่นอนครับแต่มันแรงมากผมชอบครับการทำงานของผมมันลดเวลามากครับ แล้วก็ต่อมาครับวัสดุครับผมผมรู้สึกว่าวัสดุมันบางเกินไปแล้วเวลากดเวลางอครับผมมัน มันวัสดุมันมันเบาบางเกินไปครับข้างหลังมันจะยุมันจะย้วยลงครับผมที่ผมบอกนั่นแหละผมเคยรีวิวไปครับผมแล้วก็ตัวหน้าจอนะครับบางคนบอกว่าเฮ้ยหน้าจอกดแรงๆอย่างเงี้ยมันจะแบบว่ามีอะไรหรือเปล่าเป็นรอยไหมหรือว่ามันแบบมันลึกเข้าไปไหมหน้าจอของทุกรุ่นครับถ้าเราไม่ติดฟิล์มเวลาเรากดมันจะมีคลื่นสีขาวอยู่แล้วครับไม่ต้องตกใจนะอันนี้คือปกติครับของ iPad แต่ผมชอบอย่างหนึ่งครับถึงแม้ว่ามันบางแล้วก็มันแบบว่าวัสดุมันแบบ เบาเบาเบาบางลงหรือว่าลดลงผมรู้สึกว่าความร้อนในการระบายและความร้อนคือดีมากครับยิ่งมันทำมันพบความบางไปเท่าไหร่ยิ่งระบายความร้อนคือดีมากครับผมใช้งานแป๊บเดียวครับผมผมรู้สึกเล่นเกม อาร์ โอ วี ไปแป๊บไปนานอยู่ครับผมก็คือไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่คือความร้อนจัดการดีมากครับกับตัวนี้นะครับผมในการใช้งานทุกอย่างผมว่ามัน perfect มากนะตัวนี้เป็น iPad ที่ผมว่าในปีนี้เป็น iPad ที่ตัวที่ผมว่า perfect แต่ก่อน Air Air สาม ออกมานะครับถึงแม้ตัวล่าสุดผมก็มันมันบอกว่ามันไม่ยังไม่เต็มที่เหมือน Air ห้า Air ห้า นี่คือจัดเต็มทุกอย่างแน่นอนครับผมมองว่าอาจจะมีตัว Pro เอ็ม ทู มานะครับผมเพราะว่าเอาตัว ซี พี ยู M มาใส่ในตัว Air ผมว่ามันแปลกๆครับ เพื่อนๆก็รอนะครับ Apple อัปเดตอย่างเป็นทางการอีกทีนะครับสำหรับวันนี้ PrePlay ก็จะไปแล้วครับผมกับการรีวิวครับแบบต่างๆในแอปพลิเคชันนะครับว่าแอปพลิเคชันต่างๆในตัว iPad Air ห้า มันเป็นอย่างไรสำหรับ PrePlay ก็จะไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ